สวัสดีครับคุณผู้ชมพอๆอีกแล้วครับตั้มออนทัวร์ channel ครับผม ตั้มออนทัวร์ channel ครับ ตามหาตัวด่วนครับอีที่อยู่ในรูปเลยครับ อีที่อยู่ในคลิปเดี๋ยวบ้าวตั้มสิเปิดคลิปให้เบิ่งครับ มันเห็ดกับมันเห็ดแบบนี้มันน่าจะเป็นเขมรครับ อีเวียนตะไลมันนี่ครับมันน่าจะเป็นเขมรนะครับ มันเอาเงินแบ่งพันมาเหยียบ แล้วก็เอาหีมันนั่งทับนะครับ อีหาสลากมันเลย นะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ไปหลายๆครับกับอีเวนต์นี่ครับมันเฮ็ดกับเงินแบ่งพันนะครับ นะครับมึง บ่สำนึกอีกแล้วนะครับเขมรครับบ่สำนึกอีกแล้วนะครับ เอาเงินเอาเงินแบ่งพันมาเหยียบแล้วก็นั่งทับนะครับ อีสันดานอีผากเตะตับมึงเอ้ยอีบ่มีคำสีดานะครับ อีหาเถื่อนกับมองมึง นะครับ อืม อีผีบ่อยากอีหากินตับกินปอดมึงนะครับเอาโอ้ด่าแค่ครับปากจัดนะครับเป็นคนปากจัดนิดนึง บ่ทนบ่ได้ครับมันเอาเงินไทยมาด่ามันเอาเงินไทยมาเฮ็ดแบบนี้ครับ ทนบ่ได้แห้งครับเดี๋ยวบ่าวตั้มสิให้เบิ่งคลิป ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวบ่าวตั้มสิให้เบิ่ง อีนี่เลยครับ อีนี่คนเดียวเลยครับอีฮานี่ครับ นะ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้เบิ่งคลิปยาวๆให้เบิ่งตอนท้ายครับ เออ ว่าว่าอีเวียนตะไลนี่มันเฮ็ดแต่แบบนี้ครับกับ ประเทศไทยครับ แชร์ไปหลายๆครับอย่าให้มันได้มีที่ยืนใน สังคมครับหรือมันอยู่ไทยกับนำหามันไทยพอครับ ดูหมิ่น สถาบันนะครับ อีอีนี่คือดูหมิ่นสถาบันอย่างโจ่งแจ้งอย่างชัดเจนนะครับ ผิดกฎหมายประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวบ่าวตั้มเสียเปิดเบิ่งคลิปให้ให้เบิ่งคลิปถ่ายคลิปแบบยาวๆครับ นี่นะครับนี่คือ เขมรนะครับนี่คือเขมรนะครับ แก้บ่ได้ครับสันดานของเขมรนี่คือแก้บ่ได้แล้วนะครับ อย่าไปแห่ไพ่มันแล้วก็อย่าไปญาติดีกับมันครับ เออ อ้อมหัวทั้งหมดเลยครับเขตเขมรนี่อ้อมหัว แล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับมันไปเลยนะครับเบิ่งมันเทียบกับประเทศไทยแบบนี้นะครับ รัฐบาลสร้างยังอยู่ครับรัฐบาลบทบาทบ่มีบ่ครับ นะครับ รัฐบาลมุเจ้าเฮ็ดยังอยู่นะครับกินภาษีประชาชนไปนี่ครับ นี่พูดรุนแรงเลยครับเด้อคำพูดอาจจะรุนแรงแต่ว่า นี่คืออยากให้รัฐบาลเห็นนะครับว่านี่คือเขมรครับ อย่าไปญาติดีกับมันครับ นะครับ นะครับผมบอกเลยว่าอย่าไปญาติดีกับมันเด็ดขาด ประเทศเขมรครับเอายังไงคือ จัดการมันซะ ตัดขาดตัดความสัมพันธ์นะครับ ไม่ต้องไปมีความสัมพันธ์ญาติดีกันอย่างมันครับไล่มันหนีกลับประเทศไปเบิด นะครับ เบิดครับแรงงานที่เขามานะครับ เปิดรับเลยครับพม่า ลาว อินโดนีเซียเอิ้นเข้ามาครับ นะครับเวียดนามเวียดเวียดนามเวียดนามครับเอิ้นเข้ามา เมื่อนี้ครับเขาเจ้าอยากเห็นงานเขาเจ้าเต็มใจเขามาเฮ็ดมาเฮ็ดงานบ้านเฮาอยู่แล้วนะครับเอิ้นเข้ามาครับ แต่ว่าสำหรับ อีผีบ่อยากอีภาคจีตับมันนี่ก็ นี่ครับอาจจะเป็นไส้คำหยาบนะครับ บ่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นครับนี่คือเป็นการสดๆเลยครับ ว่าจิตจากใจนี่คือคอมเมนต์นะครับ อีนี่นี่คอมเมนต์แล้วครับไล่มันกลับประเทศให้เบิดแล้วกะ ปิดกั้นทุกช่องทางบ่ให้เขามาอีกครับ หรือว่าขันอยู่ประเทศไทยจับมันทันทีเลยครับ มันลบหลู่สถาบันครับเหยียบเงินแบ่งพันครับ นะครับประเทศไทยบ่มีเหตุแบบนี้นะครับ ตามโตมันให้เจอครับเอามันให้หนักครับ นะครับรับว่าได้ดีครับกับอีฮามันนี่ครับ ผมคนไทยครับคนอีสานครับรับว่าได้แท้ๆครับกับสิ่งที่อีนี่เฮ็ดนะครับ ไปครับไปเบิ่งคลิปกัน